โรอาจจะมีจักรวาลอื่นอีกที่เป็นเหมือนภาพสะท้อนอันมืดมิดของเรา ซึ่งเวลาจะไหลย้อนกลับ โลกที่พลิกตัวกลับนี้อาจเป็นแหล่งกำเนิดของสสารมืด ซึ่งเป็นสสารที่มองไม่เห็นซึ่งมีอยู่ทั่วจักรวาลของเรา อาจจะมีจักรวาลอื่นอีกมากมายที่ตัวคุณอีกคนตื่นขึ้นมาในเช้านี้ แต่เลือกเสื้อยืดสีขาวแทนที่จะเป็นสีแดง ซึ่งทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่ลองเริ่มด้วยสสารมืดที่หาได้ยากนี้ก่อน สสารมืดเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ของจักรวาล แต่เราไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรกันแน่ และมาจากไหน นั่นเป็นเพราะสสารมืดไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนสสารปกติ เรามองไม่เห็นหรือไม่รู้สึกถึงมัน เรารู้แค่ว่ามันมีอยู่เพราะว่ามันบิดเบือนแรงโน้มถ่วงได้ แม้ว่าสสารปกติและสสารมืดจะแตกต่างกันมาก แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าต้องมีความเชื่อมโยงกันบางอย่าง ทฤษฎีใหม่ชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าสสารปกติจะเคลื่อนที่ไปทางไหน ก็จะมีเวอร์ชันคู่ขนานในโลกสสารมืด เหมือนกับสะพานเชื่อมระหว่างสองโลก มีเรื่องบังเอิญแปลกๆเกิดขึ้นกับสสารทั่วไปที่นิวตรอนและโปรตอนมีน้ำหนักเกือบเท่ากัน ซึ่งทำให้พวกมันเกาะติดกัน และทำให้อะตอมเสถียรทำให้ทุกสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่ามีอยู่จริง ถ้าโปรตอนมีน้ำหนักมากกว่านี้อีกนิดนึง ก็คงไม่มีความสมดุล และอะตอมก็จะไม่ก่อตัวขึ้น ในจักรวาลคู่ขนานอันมืดมิด บางทีสิ่งต่างๆ อาจเกิดขึ้นแตกต่างออกไป บางทีในจักรวาลนั้น โปรตอนซึ่งเทียบเท่ากับโปรตอนอาจไม่จับกับอนุภาคอื่นๆ ทิ้งนิวตรอนที่โดดเดี่ยวไว้ข้างหลัง ซึ่งอาจเป็นแหล่งกำเนิดของสสารมืด ทฤษฎีนี้ยังชี้ให้เห็นด้วยว่าสสารมืดอาจมีเคมีของตัวเอง เช่นเดียวกับอะตอมมืดและตารางธาตุมืด เป็นเวลานานมากที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีสสารมืดเพียงประเภทเดียว แม้ว่าอนุภาคเหล่านี้จะมีความคล้ายคลึงกันในบางอย่าง เช่น แทบจะมองไม่เห็น แต่ขนาดความเร็วและผลกระทบต่อสสารปกติอาจแตกต่างกันไป ถ้าแนวคิดนี้ถูกต้อง แสดงว่าในอดีตอาจมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างจักรวาลของเราและจักรวาลคู่ขนานมืด การศึกษาวิธีก่อตัวของธาตุต่างๆในจักรวาลยุคแรก อาจช่วยให้เราได้เบาะแสเกี่ยวกับเรื่องนี้ แนวคิดเรื่องโลกที่พลิกกลับได้นี้จุดประกายความอยากรู้และความสับสนในหมู่นักวิทยาศาสตร์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักดาราศาสตร์ใช้ทฤษฎีที่เรียกว่าแบบจำลองแลมดา CDM เพื่ออธิบายองค์ประกอบและพฤติกรรมของจักรวาลของเรา ตามทฤษฎีดังกล่าว จักรวาลส่วนใหญ่ประกอบด้วย2สิ่งได้แก่ พลังงานมืดและสสารมืด พลังงานมืดเปรียบเสมือนแรงผลักที่ทำให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้น สสารมืดเป็นเส้นใยที่มองไม่เห็น ซึ่งดึงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันด้วยแรงโน้มถ่วง ทำหน้าที่เหมือนกาว วัตถุทั่วไป เช่น ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และดาวหาง เป็นเพียงส่วนประกอบเล็กๆของจักรวาลเท่านั้น แบบจำลองนี้ยังบอกเราเกี่ยวกับบิ๊กแบงด้วย และบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นที่ร้อนแรงและแออัด และว่าจักรวาลเติบโตและเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดได้ยังไงแม้ว่าแบบจำลองนี้ดูเหมือนจะถูกต้องในหลายๆด้าน แต่ก็อธิบายปรากฏการณ์จักรวาลทั้งหมดไม่ได้ ถ้าคุณวาดโมเดลนี้ลงบนกระดาษ มันจะดูเหมือนแพนเค้กแบนๆหลายแผ่นที่วางซ้อนกัน แพนเค้กแต่ละแผ่นแสดงถึงจักรวาลในช่วงเวลาหนึ่ง จักรวาลเมื่อวานจะเล็กกว่าจักรวาลในทุกวันนี้ แต่จะเป็นแพนเค้กที่เล็กกว่าเล็กน้อย ท้ายสุดคุณจะเห็นว่าประวัติศาสตร์ของจักรวาลนั้นมีลักษณะเหมือนกับกรวยยักษ์ที่คว่ำลง ซึ่งส่วนปลายที่เล็กจิ๋วนั้นคือบิ๊กแบง เมื่อผ่านจุดนี้ไปแล้ว เรามองไม่เห็นเวลาที่อยู่ไกลออกไปได้อีกด้วยเครื่องมือที่เรามี เพราะงั้นเราจึงไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ไกลออกไปอีก ยิ่งไปกว่านั้นเรายังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นทันทีหลังจากบิ๊กแบง แต่ถ้าเราใช้คณิตศาสตร์ จักรวาลอาจก้าวข้ามจุดเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์นี้ได้ ซึ่งอาจหมายความว่าอาจจะถอยหลังก็ได้ เกิดเป็นรูปกรวยกระจกที่คล้ายกัน ซึ่งเวลาจะไหลย้อนกลับ อย่างน้อยก็ในมุมมองของเรา แนวคิดทางเลือกนี้ไม่เพียงแต่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับต้นกำเนิดของจักรวาลเท่านั้น แต่ยังตั้งคำถามเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานในฟิสิกส์อีกด้วย ความตื่นเต้นทั้งหมดเกี่ยวกับจักรวาลคู่ขนานนั้นมาจากแอนนิต้าซึ่งเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ประจำการอยู่ในแอนตาร์กติกาและการค้นพบต่างๆของมัน เครื่องมือนี้ตรวจพบอนุภาคพลังงานสูงที่แปลกประหลาดจำนวนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะระเบิดออกมาจากใต้แผ่นน้ำแข็งของทวีปแอนตาร์กติกา ปัญหาของอนุภาคเหล่านี้ก็คือพวกมันไม่ทำตัวตามกฎของฟิสิกส์ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ารังสีคอสมิกเป็นรังสีชนิดหนึ่งที่เดินทางจากอวกาศผ่านโลกและกลับมายังโลกอีกครั้งแต่อนุภาคที่เรารู้จักอยู่แล้วไม่ควรมีพฤติกรรมเช่นนั้น นั่นเป็นเพราะอนุภาคที่มีพลังงานสูงมักจะชนกับบางสิ่งบางอย่างภายในโลกและไม่ออกมาทางอื่น เหมือนอย่างที่อนุภาคเหล่านี้ทำ ดูเหมือนว่าอนุภาคเหล่านี้จะเคลื่อนไปข้างหน้าและถอยหลังด้วย ในตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดเกี่ยวกับจักรวาลคู่ขนาน อนุภาคเหล่านี้อาจเป็นสิ่งที่เราไม่เคยค้นพบมาก่อนก็ได้ และนักวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องศึกษาพวกมันอย่างใกล้ชิด เพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมพวกมันจึงมีพฤติกรรมเช่นนี้ฟังดูคล้ายกับเด็ก4 ขวบเลยนะ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าจักรวาลไม่ได้มีแค่จักรวาลเดียว แต่มีจักรวาลอื่นๆอีกมากมายล่ะ แนวคิดเรื่องพหุจักรวาลนี้มาจากแนวคิดเช่น ทฤษฎีการพองตัว ซึ่งกล่าวว่าโลกของเรามีการขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงเริ่มต้น แม้ว่าการพองตัวของจักรวาลจะหยุดลงในละแวกบ้านของเราเมื่อหลายพันล้านปีก่อนแต่มีแนวโน้มว่าการพองตัวจะยังคงดำเนินต่อในภูมิภาคอื่นๆของพหุจักรวาล โดยสร้างจักรวาลที่แตกต่างกันซึ่งมีกฎฟิสิกส์และลักษณะเฉพาะของตนเอง จักรวาลของเราเป็นจักรวาลเดียวที่เรารู้ว่าเอื้อต่อชีวิต ยกตัวอย่างเช่น เรามีดาวฤกษ์ที่เสถียรซึ่งให้ความร้อนและความอบอุ่นได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้สิ่งมีชีวิตก่อกำเนิด นอกจากนี้เรายังมีธาตุต่างๆมากมายเช่น คาร์บอนและไฮโดรเจน ซึ่งจำเป็นต้องมีเพื่อให้เราดำรงอยู่ได้สมมติฐานพหุจักรวาลให้คำอธิบายว่าทำไมจักรวาลของเราถึงมีสภาพที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตมาก สมมติฐานนี้อาจอธิบายได้ว่ามีจักรวาลอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนที่มีสภาพที่แตกต่างกัน ทำให้การดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตในจักรวาลใดจักรวาลหนึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยลง นัยยะที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของทฤษฎีพหุจักรวาลคือแนวคิดเรื่องด็อปเปอร์แกงเกอร์ซึ่งเป็นบุคคลที่เหมือนกันทุกประการของบุคคลที่อยู่ในจักรวาลคู่ขนาน แนวคิดนี้แสดงให้เห็นว่าภายในพหุจักรวาลอันกว้างใหญ่ อาจมีสถานการณ์มากมายที่ตัวตนที่เหมือนกันทุกประการกับเรากำลังประสบเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันในเวลาเดียวกัน ก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางสู่จักรวาลอื่นๆ เราอาจต้องทำความเข้าใจจักรวาลของเราเสียก่อน ตัวอย่างเช่น มีกาแล็กซี่หนึ่งอยู่ไกลจากเรา ซึ่งอาจไม่มีสสารมืดเลย มันอยู่ห่างออกไปประมาณ 250 ล้านปีแสง และดูปกติในตอนแรก แต่ถ้าเรามองดีๆ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่พบสารมืดเลย ถ้าปรากฏว่ามีกาแล็กซี่แบบนี้อีก ความคิดของเราเกี่ยวกับการสร้างกาแล็กซี่อาจเปลี่ยนไป โดยทั่วไปแล้วเชื่อกันว่าสสารมืดมีความจำเป็นต่อกระบวนการนี้ โดยทำหน้าที่เหมือนกาวที่ยึดทุกอย่างเข้าด้วยกัน ยังไงก็ตามเป็นเรื่องจริงที่กาแล็กซี่ที่แปลกประหลาดนี้มีแสงสลัวกว่า และมีดาวฤกษ์น้อยกว่าปกติ เมื่อค้นพบครั้งแรกในปี 2019 นักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันอาจไม่มีสสารมืดเนื่องจากความเร็วในการหมุนของกาแล็กซี่ ความเร็วที่กาแล็กซี่หมุนจะบอกได้ว่ามีสสารมืดอยู่มากแค่ไหน เมื่อเปรียบเทียบความเร็วนี้กับสิ่งที่เราเห็น นักดาราศาสตร์ก็จะคำนวณได้ว่าจะต้องมีสสารพิเศษ เช่น สสารมืดอยู่มากแค่ไหน และในกาแล็กซี่อันเป็นเอกลักษณ์นี้ คณิตศาสตร์บอกเราว่าไม่มีสสารมืดอยู่เลย ในบรรดาทฤษฎีทั้งหมดนี้ยังมีทฤษฎีหนึ่งที่ระบุว่าสสารมืดอาจไม่มีอยู่จริงเลย การวิจัยใหม่นี้เสนอว่าบางทีเราอาจกำลังค้นหาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเลย พวกเขาคิดว่าความเข้าใจของเราเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงอาจไม่ดีพอที่จะอธิบายว่าทำไมกาแล็กซี่บางแห่งจึงมีพฤติกรรมแปลกๆ เพราะงั้นแทนที่จะเป็นสสารมืดซึ่งก่อให้เกิดพฤติกรรมแปลกๆเหล่านี้ พวกเขากลับบอกว่าอาจเป็นเพียงเพราะเรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าสสารปกติทำงานยังไง พวกเขาได้ข้อสรุปนี้จากทฤษฎีที่เรียกว่าพลศาสตร์นิวตันแบบปรับปรุงใหม่ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าแรงโน้มถ่วงมีพฤติกรรมแตกต่างกันในระยะทางไกลมากหรือความเร็วต่ำมาก